สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎ ก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ญาติธรรมทุกท่านได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะมาเล่าในหัวข้อ วันเดียวก็เป็นบุญมหาศาลแล้ว หลวงปู่มั่นต่อรองกับพญายมราช ท่านผู้ฟังครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎด้วยนะครับ หลวงปู่มั่นออกจาริกไปกับพระป่าด้วยกันจำนวนหนึ่ง ออกเยี่ยมเยียนญาติโยม และลูกศิษย์ลูกหาในพื้นที่อีสานตอนเหนือ และได้เลือกที่พำนักอยู่ที่วัดป่าเก่าๆวัดหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านนิมนต์ท่านให้พักอยู่บนกุฏิไม้ ส่วนพระลูกศิษย์ ก็หาพื้นที่ปักกลดอยู่รอบๆหลวงปู่ใช้กุฏิไม้หลังนั้นเป็นที่เจริญสติภาวนาหลายคืน จนคืนหนึ่งจิตของหลวงปู่ได้สัมผัสถึงวิญญาณสัมภเวสีตนหนึ่ง จิตของสัมภเวสีตนนั้น ยังเป็นจิตที่เพิ่งตายใหม่ๆ ท่านเห็นว่า มาวนเวียนแถวๆนี้หลายคืนแล้ว จึงเรียกให้มาคุยด้วยวิญญาณปรากฏกายออกมา หลวงปู่ถามว่ามาจากไหน วิญญาณตนนั้นกราบท่าน มีหน้าตาเศร้าหมองน้ำตาไหลอาบแก้มบอกว่า ตัวกระผมนี้รู้สึกเลื่อมใสและศรัทธาในตัวหลวงปู่มาก ตั้งปณิธานแน่วแน่ ว่าจะมาขอฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่ให้ได้ เที่ยวออกเสาะแสวงหาหลวงปู่มานานแสนนาน เมื่อทราบข่าวว่าหลวงปู่อยู่ที่นี่จึงรีบเดินทางมาเพื่อจะมากราบท่าน แต่เหมือนมีกรรมยังไม่ได้ทำตามปณิธาน ระหว่างเดินทางก็ตายในป่าเสียก่อนด้วยไข้ป่า จึงต้องมาเป็นสัมภเวสีเช่นนี้ เมื่อหลวงปู่ ได้ฟังก็สัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นและศรัทธาอันแรงกล้าของวิญญาณตนนั้น ท่านจึงถามไปว่าตายมากี่วันแล้ว3 วันครับวิญญาณตอบ งั้นโยมยังเหลือเวลาอีก7 วัน ก่อนที่เขาจะมารับตัวไป อาตมาจะสอนการภาวนา ให้จงตั้งใจให้มากนะ เพราะเวลาของโยมเหลือน้อยเต็มทีแล้ว จงมาหาอาตมาในเวลานี้ของทุกวัน วิญญาณดีใจเป็นอย่างยิ่ง เขาเพียรมาหาหลวงปู่ทุกคืน ซึ่งหลวงปู่ก็สอนหลักธรรมและคำภาวนาให้แก่เขาทุกคืน จนเวลาล่วงเข้าคืนสุดท้าย หลวงปู่มั่นไม่เห็นเขามาหาท่านเหมือนเดิม จึงกำหนดจิตดูก็เห็นว่า วิญญาณตนนั้น เพิ่งถูกยมทูตจับตัวไป นำตัวไปนรกเสียแล้ว อะไรกันหนอยังไม่ถึงเวลา ทำไมยมทูตขยันเสียจริง หลวงปู่ท่านจึงบอกลูกศิษย์ว่า วันนี้ท่านจะไม่ออกมาข้างนอก ถ้าเห็นท่านนั่งสมาธิ ไม่หายใจไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวท่านก็กลับ หลวงปู่ท่านนั่งสมาธิถอดกายทิพย์ออกไปจากกุฏิ ไปจนถึงทางเข้ายมโลก ท่านเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้น จึงได้สัมผัสได้ถึงความกลัวและเสียงร้องระงม มันเป็นความรู้สึกของความทุกข์เหลือแสนที่ไม่มีจบสิ้น เป็นเวลานานชั่วกัปชั่วกัลป์จากนรกขุมต่างๆ ที่คนในนั้นกำลังรับโทษอย่างหนัก จิตของหลวงปู่ล่องลอยไปในทางเดินลึกลับแห่งหนึ่ง มันเป็นทางเดินอันยาวไกลสุดลูกหูลูกตา ก็พบกลุ่มยมทูตที่กำลังนำพาขบวนวิญญาณ เดินไปเพื่อชำระความ วิญญาณทั้งหมดถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนหน้าตาเศร้าหมอง หลวงปู่เห็นชายคนนั้นอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เมื่อหลวงปู่เข้าไปใกล้ๆ พวกยมทูตก็ยกอาวุธเข้ามากัน หยุดก่อนสมณะ ท่านเข้ามาทำไม มีธุระอะไรเหรอครับ หลวงปู่ยกมือชี้ไปทางสัมภเวสีตนนั้น และพูดว่า อาตมามาที่นี่ก็เพื่อแจ้งเหตุให้ทราบว่า วิญญาณตนนี้ยังเหลือเวลาบนโลกอีก1 วัน ท่านอย่าเพิ่งเอาเขาไปได้หรือไม่ พวกยมทูตทำหน้าตาขึงขังจริงจังแล้วตะคอกออกมาว่า ออกไปมาทางไหนกลับไปทางนั้น เดี๋ยวนี้ หลวงปู่ตอบกลับว่าอาตมาไม่ไป เหล่ายมทูตมีสีหน้าเหี้ยมดุดันมากขึ้นเอาอาวุธออกมาเดินเข้าหาหลวงปู่ ทำท่าจะฟันหลวงปู่ แล้วมีเสียงขึ้นว่าหยุดก่อน ทันใดนั้นแผ่นดินในยมโลกก็สั่นไหวอย่างรุนแรง จนเสียงวิญญาณที่กรีดร้องดังระงมเงียบกริบ เกิดประกายลำแสงเหมือนฟ้าผ่าเป็นสิบสิบครั้ง ปรากฏเป็นพญายมราชตาดุดันน่ากลัว ภายในดวงตามีอำนาจ เขาเดินมาหาหลวงปู่มั่น พร้อมกราบที่เท้าแล้วถามว่า มีเหตุอันใดถึงกับต้องมาถึงยมโลกครับ หลวงปู่มั่นตอบว่า อาตมาต้องการมาตามท่านผู้นี้ ซึ่งเขายังตั้งจิตภาวนาอยู่ และยังเหลือเวลาอยู่บนโลกอีก1 วัน ท่านจับเขามาก่อน ให้เขาได้ภาวนาได้ครบกำหนดก่อนได้ไหมท่านพญายมราช พญายมราชแค่วันเดียวเองนะครับหลวงปู่มั่น ก็วันเดียวนั่นแหละ จะแค่วันเดียวปีเดียวหรืออึดใจเดียวก็ยังอยู่ในช่วงภาวนา ท่านคงลืมไปแล้วละสิว่า เวลาแค่1 วันในยมโลกก็แทบจะเป็นเวลานานชั่วกับชั่วกันของโลกมนุษย์แล้ว ท่านรู้หรือไม่ว่า พระพุทธองค์ท่านบำเพ็ญบารมีมาหลายสิบปี ในชั่วอึดใจเดียวเท่านั้นที่จิตของพระองค์วิ่งไปสู่การหลุดพ้น จากวัฏฏะสงสารได้ฉะนั้นแล้วจะได้ดูถูกอำนาจของเวลาได้ จะให้เวลาเหลือน้อยแค่ไหนก็ตาม ถ้ายังมีเวลาอยู่ ก็ควรจะให้เขาไม่ใช่หรือ ท่านเป็นผู้ใหญ่ในนี้มีจิตที่มีธรรม จงลองตรองดูนะ เมื่อท่านพญายมราชได้ฟัง จึงยกมือไหว้หลวงปู่ ตอนเข้าไปถามความท่านพญายมราช ได้ใจความว่าวิญญาณนี้ถูกจับมัดรวมมากับกลุ่มผีป่าเร่ร่อน บังเอิญว่าเป็นทางผ่านของป่าเขาพอดี จึงโดนจับมาด้วย หลวงปู่ท่านพิจารณาว่า วิญญาณนี้มีกรรมก็จริง แต่ยังมีจิตใจดีอยู่มาก ไม่นานก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์อีก เมื่อกลับมาโลกมนุษย์ก็ให้ภาวนาทันทีเป็นเวลา1 วัน แล้วก็สอนวิญญาณนั้นทั้งหมดเต็มความรู้ของท่าน ท่านกำชับว่า จงเร่งความเพียรใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุด ถึงไม่ทันการได้บรรลุผลในชาตินี้ แต่ผลการปฏิบัติจะติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ไม่สำเร็จชาตินี้ ก็เอาสำเร็จชาติหน้า วิญญาณนั้นจดจำทุกถ้อยคำที่หลวงปู่สอนด้วยความตั้งใจ ยมทูตได้มารับตัววิญญาณนั้นไป วิญญาณนั้นก้มลงกราบและปวารณาตัวขอรับใช้หลวงปู่มั่นไปทุกภพทุกชาติ และวิญญาณนั้นก็สลายหายไป น่าเสียดายอย่างยิ่งที่วิญญาณที่มีจิตใจแน่วแน่ ช่างมีเวลาน้อยเหลือเกิน เขาเที่ยวเพียรตามหาหลวงปู่เป็นเวลาหลายปี กว่าจะได้เจอ กลับมีกรรมต้องตายเสียก่อน จึงได้เจอหลวงปู่เพียง7 วันเท่านั้น แต่เป็น7 วันที่มีค่า ทำให้หลวงปู่ ต้องไปตามมาจากยมโลกแม้จะเหลือแค่วันเดียว จึงเป็นอุทาหรณ์ที่ดียิ่ง อยากทำอะไรไม่ยอมทำ เมื่อหมดเวลาแล้วต้องเสียใจที่ใช้ชีวิตอย่างไม่คุ้มค่า ชีวิตนี้น้อยนัก อีกไม่นานพวกท่านก็ต้องตาย จงใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าที่สุดเถิด หลวงปู่มั่น เล่าเรื่องภูตผีมีทั้งผีอันธพาลโหดร้าย ทารุณเช่นกับมนุษย์เรา เวลาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเล่าเรื่องเทวดาภูตผีชนิดต่างๆให้ฟัง ผู้ฟังเคลิ้มไปจนลืมตัวและลืมเวล่ำเวลา ลืมเหน็ดลืมเหนื่อยเมื่อยล้าไปตามๆกัน ประหนึ่ง ตนก็ใคร่รู้อย่างนั้นบ้าง และคิดว่าจะรู้จะเห็นอย่างนั้นบ้างในวันหนึ่งข้างหน้า และทำให้เกิดความกระยิมต่อความเพียร เพื่อ ผลอย่างนั้นขึ้นมา กับตอนท่านเล่าอดีตชาติของท่าน และของคนอื่นเป็นบางรายที่เห็นว่าจำเป็นให้ฟัง ยิ่งทำให้อยากรู้เรื่องอดีตของตนจนลืมความคิดอยากพ้นทุกข์ไปนิพพาน ในบางครั้งพอรู้ตัวเกิดตกใจและตำหนิตนว่าอ๋อเรานี่จะเริ่มบ้าไปเสียแล้ว แทนที่จะคิดไปในทางหลุดพ้นดังที่ท่านสั่งสอน แต่กลับไปคว้าและงมงาย ในอดีตที่ผ่านมา ทำให้รู้สึกตัวไปพักหนึ่งพอเผลอก็คิดไปอีกแล้วต้องคอยปรามตัวเองอยู่เรื่อย เวลาท่านเล่าเรื่องภูตผีชนิดต่างๆมาเยี่ยมท่าน รู้สึกน่าฟังมากเฉพาะพวกภูตผีรู้สึกมีผีอันธพาลเช่นกับพวกมนุษย์เรา ถ้าพวกใดชอบก่อความไม่สงบมาก เขาก็ต้องจับพวกนั้นมาขังรวมกันไว้ ในคอกที่มนุษย์เรียกว่าห้องขังนั่นเอง ขังไว้เป็นพวกพวกเป็นห้องห้อง เต็มห้องขังแต่ละห้องมีทั้งผีอันธพาลหญิง ผีอันธพาลชาย และอันธพาลประเภทโหดร้ายทารุณจำพวกทารุณยังมีทั้งหญิงทั้งชายอีกด้วย มองดูหน้าตาพวกนี้บอกอย่างชัดแจ้งว่าแผ่เมตตาให้ไม่ยอมรับ พวกผีนี้เขามีบ้านเมืองเหมือนกับมนุษย์เราเหมือนกัน เป็นบ้านเมืองใหญ่โตมาก มีหัวหน้าปกครองดูแลเหมือนกัน ผีมีอุปนิสัยใฝ่บุญกุศลก็มีอยู่แยะ พวกผีธรรมดาและผีจำพวกอันธพาลเคารพนับถือมาก เพราะผู้มีอุปนิสัยวาสนา เป็นผู้มีฤทธาศักดานุภาพมากผีทั้งหลายเคารพเกรงกลัวมากตามหลักธรรมชาติ มิใช่การประจบประแจง ท่านเล่าว่าที่ว่าบาปมีอำนาจน้อยกว่าบุญนั้น ท่านไปพบเห็นในเมืองผีเป็นพยานอีกประเด็นหนึ่ง คือผีมีวาสนาแต่มาเสวยกรรมตามวาระเช่น มาเกิดเป็นภูตผีแต่นิสัยใจคอในทางบุญนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง และมีอำนาจมากด้วย เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถปกครองผีได้เป็นจำนวนมากมาย เพราะเมืองผีไม่มีการถือพวกถือพ้องเหมือนเมืองมนุษย์ แต่ถืออำนาจตามหลักธรรม แม้จะฝืนถืออย่างมนุษย์ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะกรรมไม่อำนวยไปตาม ต้องขึ้นอยู่กับกรรมดีชั่วเท่านั้น เป็นหลักตายตัว อำนาจที่ใช้อยู่ในเมืองมนุษย์จึงนำไปใช้ในปรโลกไม่ได้ ท่านเล่าตอนนี้รู้สึกพิสดารมาก แต่จำได้เพียงเล็กน้อยขาดขาดวินวินจึงขออภัยด้วย เวลาท่านออกเที่ยวโปรดสัตว์ตามสถานที่ที่พวกผีตั้งบ้านเรือนอยู่โดยทางสมาธิภาวนา พอมองไปเห็นท่านจะให้รีบโฆษณาบอกกัน มาทำความเคารพเหมือนมนุษย์เรา ท่านเดินผ่านไปตามที่ต่างๆในที่ชุมนุม ผีและผ่านไปที่คุมขังผีอันธพาลหญิงชาย โดยมีหัวหน้าผีเป็นผู้ พานำทางด้วยความเคารพเลื่อมใสท่านมาก และอธิบายสภาพความเป็นอยู่ของผีชนิดต่างๆให้ท่านฟัง และอธิบายเรื่องผีที่ถูกคุมขังว่า เป็นผู้มีใจโหดร้ายคอยรบกวนผู้อื่นไม่ให้มีความสงบสุขเท่าที่ควร ต้องขังไว้ตามแต่โทษหนักเบาของเขา คำว่าภูตผีนั้นเป็นคำที่มนุษย์เราให้ชื่อเขาต่างหาก ความจริงเขาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเช่นเดียวกับสัตว์ชนิดต่างๆที่มีอยู่บนโลกทั่วไป ตามภูมิของตน ครับท่านผู้ฟังหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้บ้างไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้กระผม ก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย บารมีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ